น้องมายูกลับบ้านสวนเยี่ยมคุณตาคุณยายก็บอกได้เลยว่าสวยมาก บรรยากาศดีร่มรื่นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมายูถึงไม่ยอมกลับกรุงเทพ นับว่าเป็นโมเมนต์ดีๆที่แม่เมย์เธอจะกลับมาหาพ่อแม่ทุกปี และครั้งนี้ก็ไม่ลืมกระเตงหลานสาวคนเดียวมาด้วยตายายคงอบอุ่นหัวใจเป็นอย่างมาก
Pick up your time, you call so I cannot be.
ด้านชาวเน็ตแห่โฟกัสว่ามายูยิ่งโตยิ่งสวยได้แม่ รู้เลยว่าอีกหน่อยสวยแซงแม่เมย์แน่นอน นอกจากหน้าตาจะดีแล้วน้องมายูยังมีความเป็นกุลสตรี ขึ้นเวทีรำไทยงานโรงเรียนครั้งที่สองที่แม่เมย์บอกให้ยิ้มน้องมายูก็รำไปด้วยยิ้มไปด้วยน่าเอ็นดูมาก แถมหนูน้อยคนนี้ยังเก่งรอบด้านทั้งเล่นกีฬาทั้งทำกิจกรรมหรือแม้แต่การเรียนก็ทำได้ แบบนี้ต้องขอปรบมือให้รัวๆ และคนที่ภูมิใจที่สุดก็คงจะเป็นพ่อหนุ่มแม่เมย์นี่แหละจ้า โดยทุกกิจกรรมของมายูก็จะมีแม่เมย์นี่แหละที่คอย support และเป็นกำลังใจติดขอบสนาม รับรู้ว่าเธอคนนี้ใส่ใจลูกทุกการเติบโตจริงๆ เรียกได้ว่าทำหน้าที่แม่ได้ดีไม่มีขาดตกบกพร่อง แต่ก็ไม่ลืมดูแลตัวเอง ซึ่งไม่กี่วันมานี้แม่เมย์ก็มากับลุคใหม่สวยจึ้งสวยกินคนมาก ตัดหน้าม้าสายตาโฉบเฉี่ยว หน้าละอ่อนลงมาสิบปีจนอดแซวไม่ได้ว่าคนนี้เมียใหม่พ่อหนุ่มปะเนี่ย
Please come to remind.
หรือจะเป็นโมเมนต์ล่าสุดที่แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นซานตี้ คนอื่นพากันแดงหมดแม่ไม่สนขอใส่สีเขียวคนเดียว ก็นับได้ว่าจึ้งมากจนทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าดารารุ่นใหม่เทียบไม่ติดแต่ละคนนี้คือที่สุดของแท้ งานนี้พี่หน่วงจะว่ายังไงบ้างจ๊ะภรรยาน่ารักขนาดนี้ ด้านพี่หนุ่มเองก็คงไม่หวั่นเพราะหลังจากไปทริปพักผ่อนมาก็กลับมาทำงานรัวๆ แถมพี่หนุ่มยังลั่นด้วยว่าถ้าน้องมายูจะมีแฟน ผู้ชายพวกนั้นต้องมีสามข้อนี้ แต่ข้อสำคัญคือต้องไม่เหมือนเรา
ข้อแรกเลยนะ ขยันทำมาหากินนี่แหละข้อสองก็คือต้องไม่เหมือนเรา คือไม่เจ้าชู้ไม่อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนแบบเมื่อก่อนนะ อันนี้ก็เป็นพื้นฐาน
นี่แหละนะคนที่เป็นเสือมาก่อนก็ย่อมห่วงลูกสาวเป็นธรรมดา ซึ่งพี่หนุ่มทำให้เห็นอยู่ตลอด เรียกได้ว่าผู้ชายคนนี้เก่งกับทุกคน แต่ยอมลูกเมียเป็นที่หนึ่งไม่เกินจริง และถึงแม้จะไม่ค่อยได้มีภาพคู่เมย์มาให้เห็น เพราะต่างฝ่ายต่างทำงานแต่ก็รับรู้ได้ว่าทั้งสองให้ความสำคัญกับน้องมายูเป็นอย่างมาก ไม่มีภาพหวานในปัจจุบันงั้นแฟนๆขอไปขุดภาพเก่ามาก็ได้ จนได้เจอโมเมนต์ที่พี่หนุ่มขอแต่งงานเมย์กลางคอนเสิร์ตก็นับว่าเป็นวินาทีทองมากเพราะไม่ค่อยได้เห็นสองคนนี้เขินสักเท่าไหร่ทำให้คลิปดังกล่าวกลายเป็นกระแสขึ้นมาทันที
บวชแล้วเนี่ยจะเบียดได้หรือยังครับ
ทำตัวให้ดีก่อน
ถึงแม้คลิปนี้จะผ่านมานานแล้วแต่มันก็พิสูจน์ได้ถึงปัจจุบัน ว่าทั้งสองเป็นรักที่มั่นคงหนักนิดเบาหน่อยเมย์ก็ให้อภัยสามีได้จนกลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีน้องมายูเป็นรางวัลของทั้งสองนั่นเองค่ะ